มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รมต.สำนักนายกเทวัญ ลิปตพัลลภ ยื่นใบลาออกค่ะ วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานว่านายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาประกาศ ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี โดยในบ่ายวันนี้นะคะ จะยื่นใบลาออกกับนายดิษทัศน์ โหตรกิจ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และอำลาข้าราชการค่ะ ด้านนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีพี่ชาย แจ้งว่าสาเหตุที่นายเทวัญลาออก เป็นเพราะว่าต้องการเปิดทางให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีครม.พรรคชาติพัฒนา ขอเสียสละเพราะถือว่าขณะนี้บ้านเมืองกำลังมีปัญหา จึงไม่ยึดติดกับตำแหน่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ